นี่ซาร่านะ ไม่ใช่นายก เข้าใจตรงกันนะคะ ยังไม่จบสิ้นสำหรับประเด็นดราม่าของสาวซาร่าคาซิงกินี หลังจากหนุ่มไมค์พิรัชต์ได้ยื่นคำร้องขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกชายแม็กซ์เวลล์ แต่ด้วยความที่สงสารลูก หนุ่มไมค์ก็ได้ถอนคำร้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวกำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ไม่วายเกิดประเด็นดราม่าถาโถมเข้ามาไม่หยุด หลังจากที่ไม่นานมานี้ สาวซาร่าได้โพสต์ภาพครอบครัวของเธอ ที่มีคุณพ่อ คุณแม่ น้องๆ และก็ลูกของเธอทั้งสองคนค่ะ ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมาก แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาเตือนเธอว่า อย่าโพสต์รูปพ่อแม่เลยนะคะ งานนี้ทำเอาซาร่าเดือดจัด ตอบกลับชุดใหญ่ทันทีว่า อะไรที่คิดว่าโกหกคะ หลับตาแล้วตั้งใจฟังคำแถลงดีๆ ทุกเรื่องมีเหรียญสองด้านเสมอ และอยู่ที่ว่าเราจะสามารถพูดมันได้มากน้อยแค่ไหน และมันคือเรื่องส่วนตัว เรื่องในครอบครัว ไม่ใช่เรื่องของประเทศชาติ ซาร่าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ต้องชี้แจงทุกอย่างให้ประชาชนฟังค่ะ และที่ตรงนี้ไม่ใช่ศาล คุณไม่ใช่ผู้พิพากษามาตัดสินซาร่าแบบนี้ สิ่งที่คุณได้รับสารมามีแต่คำพูด คนเราอยากพูดอะไรก็ได้ ไหนล่ะหลักฐาน ในข้อเท็จจริง มีอะไรที่ชัดเจนให้คุณบ้างกับเรื่องนี้ มองโลกให้เป็นกลางเถอะค่ะ ไม่มีใครผิดใครถูกไปทุกอย่าง ไม่มีขาวหรือดำ ซาร่าก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง มีรัก โลภ โกรธ หลง เหมือนทุกๆคนนั่นล่ะค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ บ๊ายบาย